สวัสดีค่ะรวมรถมือ 2 JK มาแล้วค่ะทุกท่านมาแนะนำรถเก๋งมือ 2 ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมกับเบอร์โทรผู้ขายเราใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมเลยค่ะ เข้าไปรับชมข้อมูลกันก่อนได้เลยนะคะ และนัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นรถ Mazda 2 สปอต รุ่นท็อปเกียร์ออโต้ค่ะ รถยนต์ปี 2011 นะคะ ราคา 99,000 บาทค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ มีแอร์แบ็ก2ใบค่ะ ระบบเบรก ABS ค่ะ สภาพเดิมๆนะคะทุกท่าน จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ แต่เงื่อนไขนั้นติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ใต้คลิปนี้นะคะ ผ่อนได้ระยะยาวสูงสุดถึง 6 ปีเลยทีเดียวค่ะ ค่างวดจะอยู่ที่เดือนละ 2,500 บาทนะคะ โดยประมาณค่ะ เครื่องดีไม่มีไอ เกียร์ดีไม่หลุด แอร์เย็นนะคะ พวงมาลัยเป็น power กระจกเป็นไฟฟ้า มองข้างเป็นไฟฟ้านะคะ เบาะกำมะหยี่ล้อแม็กเดิม ยางดี เอกสารครบ รถอยู่ในอำเภอจตุรพักตรพิมานค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด สนใจเน้นติดต่อโดยตรงนะคะ ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ